ใครอยากนั่งรถไฟไปเที่ยวแต่ยังไม่รู้ว่าไปไหนได้บ้างต้องนั่งขบวนอะไร วันนี้ชิลไปไหนมัดรวม 10 ขบวนรถไฟไทยน่าเที่ยวมาสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับ เริ่มกันที่ขบวนฟีเดอร์ธนบุรีนครปฐมค่าโดยสารเพียง 20-40 บาทตามระยะทางครับ มีรถไฟทั้งขาไปขากลับ รวมกันถึง 20 ขบวนต่อวันเลยล่ะครับ พูดง่ายๆว่ามีรถออกเฉลี่ยทุกๆ 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว ทำให้เราสามารถเที่ยวนครปฐมแบบ one day trip ได้สะดวกมากๆเลยครับ ทั้งแถวศาลายา นครชัยศรี และตัวเมืองนครปฐม แถมยังมีเวลาไปตะลุยชิมของอร่อยที่โต้รุ่งหน้าองค์พระได้อีกด้วย เพราะรถไฟเที่ยวสุดท้ายจะออกจากนครปฐมตอน 2 ทุ่ม 40 เลยล่ะครับ แถมขบวนฟีเดอร์เนี่ยยังเชื่อมต่อกับ MRT สถานีบางขุนนนท์และรถไฟชานเมืองสายสีแดงสถานีตลิ่งชันอีกด้วย สะดวกมากๆเลยล่ะครับ ต่อกันที่ขบวนยอดฮิตของคนชอบเที่ยวกับขบวนรถเร็ว 997 กรุงเทพบ้านพลูตาหลวงจังหวัดชลบุรี ค่าโดยสารอยู่ที่ 80-170 บาทตามระยะทาง เป็นขบวนรถพิเศษปรับอากาศที่วิ่งเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นครับ ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าตรู่ตอน 6:45 นาทีผ่านสถานีที่อยู่ใกล้ที่เที่ยวสำคัญสำคัญหลายสถานีครับ เช่นสถานีฉะเชิงเทราอยู่ห่างจากวัดโสธรวรารามวรวิหารเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น สถานีพัทยา ต่อรถเข้าตัวเมืองพัทยาทั้งเหนือกลางใต้ได้อย่างสะดวกสบายครับ สถานีสวนนงนุชจะมีรถของสวนนงนุชมารับเข้าไปชมสวนที่สถานีนี้เลยครับ ส่วนขากลับเนี่ยจะมีขบวน 998 ที่เป็นรถประเภทเดียวกัน จะเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้ หรือจะไปแบบเช้าวันเสาร์กลับบ่ายวันอาทิตย์ก็ยิ่งดีครับ แต่ถ้าใครอยากเดินทางในวันธรรมดา ก็จะมีรถขบวน 283 ที่วิ่งในเส้นทางเดียวกันนี้ครับ นั่งรถไฟไปกาญจนบุรีกันบ้างครับ กับขบวนรถพิเศษนำเที่ยว 909 910 กรุงเทพน้ำตกกรุงเทพ เป็นขบวนนำเที่ยวไปกลับแบบ one day trip พร้อมโปรแกรมทัวร์ที่แวะจอดให้นักท่องเที่ยวได้ลงไปทำกิจกรรมหลายจุดครับ เช่นองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม สะพานข้ามแม่น้ำแควและถ้ำกระแซครับ ค่าโดยสารรถธรรมดาคนละ 120 บาท รถปรับอากาศคนละ 240 บาท เปิดวิ่งเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นครับ ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าตรู่ตอน 6 โมงครึ่ง กลับถึงกรุงเทพเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งครับ แต่ถ้าใครอยากไปกาญจนบุรีในวันธรรมดา ก็สามารถนั่งรถขบวน 257 ธนบุรีน้ำตกได้ครับ มาย้อนรอยเส้นทางรถไฟสุดคลาสสิกกันครับ กับขบวนรถพิเศษนำเที่ยว 911 912 กรุงเทพสวนสนประดิพัทธ์กรุงเทพ ค่าโดยสารไปกลับมีทั้ง 120 บาทและ 240 บาทครับ เปิดวิ่งเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น ออกจากกรุงเทพตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง ความพิเศษอยู่ตรงที่พอไปถึงสถานีรถไฟหัวหินแล้วนะครับ ใครอยากจะแยกไปเที่ยวในหัวหินก็ทำได้ครับ ซึ่งรถไฟจะมาแวะรับที่หัวหินอีกทีตอนขากลับในช่วงบ่ายครับ หรือใครจะนั่งต่อไปเล่นน้ำทะเลที่สวนสนประดิพัทธ์ก็ได้เช่นกันครับ ทริปนี้จะกลับถึงกรุงเทพเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง แต่ถ้าใครอยากจะไปหัวหินในวันธรรมดา ก็ยังมีรถไฟขบวนสายใต้ให้เลือกอีกเพียบเลยครับ อีกหนึ่งขบวนนำเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือขบวนรถพิเศษนำเที่ยว 921 926 กรุงเทพโคกสลุงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพ หรือที่เรียกกันว่ารถไฟลอยน้ำนั่นเองครับ ซึ่งจะเปิดวิ่งเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม ปีละประมาณ 20 กว่าวันเท่านั้นครับ ค่ารถไฟไปกลับคนละประมาณ 330 บาท ถึง 560 บาทครับ ขึ้นอยู่กับชั้นโดยสารและระยะทาง ออกจากกรุงเทพประมาณ 6 โมงเช้า 9 โมงกว่าๆก็จะได้เจอกับไฮไลท์ของทริปนี้แล้วล่ะครับ นั่นก็คือรถไฟไปแวะจอดบนทางรถไฟเหนือน้ำอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อีกหลายอย่าง เช่นนั่งรถรางชมสันเขื่อน สักการะหลวงปู่ใหญ่ป่าสัก และชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ แล้วเดินทางกลับเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งครับ มาดูขบวนรถไฟแบบวิ่งข้ามคืนตื่นมาเที่ยวกันบ้างครับ เริ่มกันที่ปลายทางยอดฮิตอย่างเชียงใหม่ กับขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถี หรือขบวน 9 กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนนี้เป็นรถด่วน CNR ประเภทรถนั่งและนอนปรับอากาศ ที่มีทั้งแบบชั้น 1 ชั้น 2 รถเฉพาะสุภาพสตรี และรถเฉพาะผู้พิการด้วยครับ ค่าโดยสารเริ่มต้นตั้งแต่ 941 บาท ไปจนถึง 1,653 บาท ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่นั่งและชั้นโดยสารครับ รถออกจากกรุงเทพประมาณ 6 โมงเย็น ไปถึงเชียงใหม่ 7 โมงนิดๆ เวลาดีพร้อมเที่ยวเลยครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าไม่ลงเชียงใหม่มีที่ไหนน่าเที่ยวไหม ก็ต้องบอกว่าก่อนจะมาถึงเชียงใหม่ รถไฟขบวนนี้จะจอดที่สถานีนครลำปางตอนตี 5 และจอดที่สถานีลำพูนตอนเกือบๆ 7 โมงครับ ลงรถแล้วก็เริ่มเที่ยวได้สบายๆเหมือนกันเลยครับ นั่งรถไฟไปอีสานเหนือกันบ้างครับ กับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมักข่า หรือขบวน 25 กรุงเทพหนองคาย เป็นรถด่วน CNR ประเภทเดียวกับขบวนอุตราวิถีที่ไปเชียงใหม่เลยครับ ค่าโดยสารเริ่มต้นตั้งแต่ 898 บาท ไปจนถึง 1,557 บาทครับ รถออกจากกรุงเทพประมาณ 2 ทุ่ม ไปถึงหนองคายตอนเช้าตรู่ประมาณ 6 โมงครึ่งครับ ถ้าเที่ยวหนองคายจนอิ่มใจแล้ว ใครจะข้ามพรมแดนต่อไปเวียงจันทร์แล้วนั่งรถไฟลาวไปเที่ยววังเวียง หรือนั่งต่อไปหลวงพระบางก็ฟินไปเลยครับ นั่งรถไฟไปอีสานใต้กันครับ กับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนา หรือขบวน 23 กรุงเทพอุบลราชธานี เป็นรถด่วน CNR ประเภทเดียวกับขบวนอุตราวิถี และขบวนอีสานมักคาครับ ค่าโดยสารเริ่มต้นตั้งแต่ 731 บาท ไปจนถึง 1,320 บาท ออกจากกรุงเทพประมาณ 2 ทุ่ม ไปถึงอุบลราชธานีตอนเช้าตรู่ประมาณ 6 โมงครึ่งครับ เวลากำลังดีสำหรับการเริ่มต้นออกเที่ยวแบบ unseen อีสาน อย่างเช่นวัดพระธาตุหนองบัว วัดภูพร้าว ผาแต้ม และ 3,000 โบกครับ พาทุกคนนั่งรถไฟลงใต้กันครับ กับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐ หรือขบวน 31 กรุงเทพหาดใหญ่ เป็นรถด่วน CNR ค่าโดยสารเริ่มต้นตั้งแต่ 978 บาท ไปจนถึง 1,735 บาท รถออกจากกรุงเทพตอนบ่าย2โมงครึ่ง มีปลายทางคือ 2 เมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ที่รถจะไปถึงตอนเช้าตรู่พอดีครับ นั่นก็คือไปถึงสถานีพัทลุงตอน6โมงเช้า และไปถึงสถานีชุมทางหาดใหญ่ตอน7โมงครึ่งครับ เรียกได้ว่าลงรถมาก็พร้อมตะลุยเที่ยวแดนใต้กันเลยละครับ ปิดท้ายกันด้วยนั่งรถไฟไปอันดามันครับ กับขบวนรถเร็ว 167 กรุงเทพกันตัง ซึ่งมีโบกี้นอนทั้งแบบพัดลมและเครื่องปรับอากาศ ค่าโดยสารเริ่มต้นตั้งแต่ 530 บาทถึง 800 บาทครับ รถออกจากกรุงเทพตอนเย็นประมาณ6โมงครึ่ง ประมาณ 10โมงครึ่งของวันรุ่งขึ้นก็จะผ่านสถานีคลองจันดี ใครจะไปหมู่บ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ลงที่สถานีนี้แหละครับ และจะไปถึงปลายทางสถานีกันตัง ประมาณเที่ยงๆครับ มาตรังก็ต้องไม่พลาดเที่ยวเกาะต่างๆ อย่างเช่นเกาะลิบง เกาะแหวน เกาะกระดาน และถ้ำมรกตครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 ขบวนรถไฟไทยน่าเที่ยวที่ชิลไปไหนสรุปมาให้แล้วครับ ใครมีคำถามเรื่องเที่ยวก็แอดไลน์มาคุยกับทีมงานชิลไปไหนได้เลยครับ ที่ LINE @ชิลpainai ทุกเรื่องเที่ยวเรามีคำตอบ